สวัสดีทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ แรม 8 ค่ำเดือน 8 วันนี้เลข 8 เยอะหน่อยนะฮะ วันที่ 28 แรม 8 ค่ำเดือน 8 นะครับ ก็เป็นวันพระแรกในพรรษานะฮะ อาทิตย์ที่แล้วเข้าพรรษานะครับ <coughs> ก็วันนี้พบกันวันพระเป็นครั้งที่ 12 แล้วนะ ในทฤษฎีจิตวิทยาเขาบอกกันว่าอะไรก็ตามที่ทำติดต่อกันต่อเนื่องมาเกิน 1 เดือนเนี่ยนะ จะเป็นนิสัย <laughs> จะเป็นความเคยชินนะ นี่ทำมา12 ครั้งเนี่ย 12 ครั้งก็แปลว่าเอา 4 หาร 12 นี่ 3 เดือนแล้วนะ โอ้โห แป๊บเดียวเองนะครับ ก็มีรายการพบกันวันพระ ถึง 12 ครั้งแล้วนะครับ 3 เดือน ทำต่อเนื่องกันมา ก็เป็นความตั้งใจนะ เป็นความตั้งใจนะครับ เพราะว่า จริงๆก็อาจจะ เก็บไว้เตือนตัวเองบ้างนะครับ แล้วก็ แชร์นะแชร์ความรู้สึกแชร์ประสบการณ์นะครับ ไปให้ผู้ชมซึ่ง อาจจะมีน้อยนิด <laughs> นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีคนดูเยอะแยะนะครับ วันนี้ก็ไปวัดก็กลับมา นะฮะ เพิ่งกลับมานะครับ ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมไปทำบุญทำทาน แล้วก็ ท่านเจ้าวาดก็ทักทายเหมือนเดิม วันอาทิตย์มีเวลาเนาะ มาวัดได้ แต่วันปกติอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลามากนักนะครับ วันนี้ วันอาทิตย์นะ ก็เลยได้ไปนะครับ วันนี้ท่านก็คุยหลายเรื่องครับ คือท่านเจ้าวาดท่านจะ ให้ธรรมะตอนก่อนให้พรนะก่อนยถาสัพพีท่านก็จะคุยนะครับ วันนี้เหมือนจะคุยในเรื่องของการ สืบทอดต่อเนื่องนะ เพราะว่า คุยกันในเรื่องของ พุทธศาสนาเนี่ยนะครับ ต่อเนื่องมาอย่างไรนะไม่เคย <laughs> ยุคนี้ไม่เคยมีใครเห็นพระพุทธเจ้านะครับ มีคำถามด้วยนะพระพุทธเจ้ามีจริงไหมนะท่านพูดนะ ท่านก็เลยเล่าเรื่องของความ ต่อเนื่องนะครับ มันโยงกันกับที่ท่านบอกว่า พุทธศาสนิกชนมาวัดเนี่ย เป็นการสร้างแบบอย่างที่ดีนะให้คนรุ่นต่อไป ทำตามนะ ทำเรื่องที่ดีๆไว้นะครับ ให้คนรุ่นต่อไปสืบเนื่องต่อนะฮะ แล้วก็พูดโยงไปในเรื่องของการสืบต่อพุทธศาสนานะครับ ท่านบวชมาเนี่ยก็ ต้องมีอุปัชฌาย์นะครับ เราทุกคนก็ต้องมีพ่อแม่นะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นการสืบต่อมานะครับ เป็นการสืบต่อกันมา พูดถึงเรื่องสืบต่อนะครับ ผมกลับไปคิดโยงไปถึงเรื่องของการ คุยเรื่องธรรมจักรวงล้อธรรมจักรในเรื่อง ที่ท่านคุยเรื่องธรรมจักรกับปวัตตนสูตรตอนวันพระที่แล้ว ผมว่ามันก็คล้ายๆกันเหมือนกันคือ เราอยู่ใน วงจรธรรมจักรเนี่ย เป็นกงล้อหมุนไป สิ่งที่เราเจอในวันนี้เนี่ย อาจจะเป็นทุกข์เป็นสุขสิ่งที่เราคิดว่าโอ้โหมัน แย่แล้วนะไม่ไหวแล้วชีวิตนี้จะดำรงต่อไปไม่ได้แล้วเนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่คนอื่นก็เจอมาแล้วนะครับ เพียงแต่วันนี้มันวนมาหาเราเราเจอบ้างนะ เป็นเรื่องธรรมดาโลกนะครับ เราก็คิดว่าโหเรานี่แย่แล้วไม่ไหวแล้วทำไมเราแย่กว่าคนอื่นแต่เอาจริงเนี่ยทุกเรื่องที่เรา ได้เจอกันในวันนี้เนี่ยนะตัวผมเองด้วยนะผมก็คิดว่าเรื่องที่ผมเจอทุกวันนี้ที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่คนอื่นก็เจอมาแล้วทั้งนั้นแหละก็เป็นเรื่องที่คนอื่นก็เจอมาแล้วผ่านกันมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นก็เลยนึก การสืบทอดหรือว่า ความต่อเนื่องในเรื่องของ การใช้ชีวิตประสบการณ์อะไรทั้งหลายนะ ก็เหมือนกงล้อเนาะกงล้อธรรมจักรนี่ไม่ทราบใครเป็นคนคิดสุดยอดมาก เครื่องหมายของ ธงธรรมจักรคือกงล้อธรรมจักรหมุนเวียนนะเป็นวัฏฏะหมุนนะครับ ก็ทำให้เรา เตือนตัวเองอยู่เสมอว่า ชีวิตมันหมุนไปตามวัฏสงสารเนี่ย เราหยุดกงล้อได้เมื่อไหร่ หลุดออกจากวงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยนั่นคือ น่าจะเป็นเป้าหมายของชีวิตไม่ใช่การหาทรัพย์สมบัติอะไรใดๆเลยนะครับ ก็คิดมาอย่างนั้น <laughs> คิดมาอย่างนั้นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ โอลิมปิกเกมนะเข้าเทรนด์นิดหนึ่งนะโอลิมปิกเกมเปิดไปเมื่อคืนก่อนผมก็อดตาหลับกับตานอนดูเขาเหมือนกันนะเที่ยงคืนครึ่งนะกว่าจะได้นอนอีกที ตีสี่ครึ่งกับตีห้าโอ้โหแต่ว่าเป็นการถ่ายทอดไอเดียออกมาเป็นรูปธรรมแบบ สุดยอดมาก นี่คนคิดเนี่ยคือเขามี concept ว่าจะต้องมีอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็เปลี่ยน concept นั้นเนี่ย เอา ต้นทุนของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยออกมาให้โลกได้รู้ได้แบบสุดยอดชัดเจนมากนะครับ แม้ว่าจะง่วงนะดูไปอาจจะหลับไปบางตอนบ้างนะเดี๋ยวมา ดูซ่อมตอนเมื่อวานนี้ก็มาดูนะ อีกรอบหนึ่งเป็นเรื่องที่ คิดว่าเป็นเรื่องที่ มนุษย์คนที่ ทำเป็นเรื่องของความต่อเนื่องเหมือนกันนะเป็นเรื่องของความต่อเนื่องที่ท่าน เจ้าวาดบอกเมื่อเช้าเหมือนกันนะ มนุษย์คนแรกที่ทำขึ้นมาเนี่ยหอไอเฟลก็ตามหรืออะไรก็ตามเนี่ยคิดขึ้นมาเนี่ยโอ้เป็นคนที่ คิดไกลจริงๆนะคิดไกลมากนะเพื่อให้สืบทอดไปอยู่ในเรื่องของคนรุ่นต่อไปวัฒนธรรมอะไรทั้งหลายแหล่ของแต่ละประเทศ มันก็มีการสืบเนื่องต่อกันมานะครับ ฝรั่งเศสก็ฉายในเรื่องของ เอกลักษณ์นะครับอัตลักษณ์ของประเทศเขาประวัติศาสตร์สำคัญ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับโลกเนี่ยออกมาได้ชัดเจนมาก นะครับ แล้วก็สร้างพลังนะสร้างพลังให้ เป็นแรงขับเคลื่อนนะของคนนะครับ ที่ดูอยู่นะฮะหลายๆอย่างนะครับนี่ต้องชื่นชม ผมว่าเป็นการแค่บอกว่าเป็นการเปิดโอลิมปิกครั้งแรกของโลกที่ไม่ต้องเปิดในสนามกีฬาเนี่ยไม่ต้องลงทุนสร้างสนามกีฬาใหม่ในแค่นี้มันก็โอ้โหอลังการตื่นเต้นละว่าเขาใช้คอนเซปต์คิดได้ยังไงนะเปิด ล่องเรือในแม่น้ำเซนแม่น้ำแสนนะครับแม่น้ำของฝรั่งเศสนะครับ เยี่ยมมากเลยนะอันนี้นะครับดูเหมือนกันเมื่อวานก็ดูแบดมินตันนะฮะ นักกีฬาแบดมินตันไทยนี่ระดับโลกนะเมื่อวานก็ชนะนะครับ แล้วก็ดูฟุตบอลเมื่อคืนก็นอนเที่ยงคืนครึ่งนะดูฟุตบอล นะโอ้โหแล้วมีความพลิกผันใน2 นาทีสุดท้ายนะ คนที่บุกเนี่ยบุกยิงแทบตายเลยนะบุกพับสนามบุกนะยิงไม่ได้สักทีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งโต้กลับมาครั้งเดียวเนี่ยนะ ได้ประตูเลยชนะเลยนะ2 นาทีสุดท้าย อะไรก็ไม่แน่นอนนะเขาบอกลูกบอลกลมๆนะ <laughs> จริงชีวิตก็เป็นอย่างนี้หมดแหละนะครับอะไรก็ไม่แน่นอนหรอกนะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้อง อย่าประมาทอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผม จริงๆในช่วงเวลาที่ ผ่านมาในหนึ่งสัปดาห์ต่อวันพระต่อวันพระเนี่ยนะก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเยอะนะครับ หาหมอฟันหาหมอฟันหลายรอบนะ ก็เป็นเรื่องที่ อะไรอะ คิดถึงเรื่องของความเสื่อมนะเป็นเรื่องของรู้ตัวว่าเป็นเรื่องของความเสื่อมของสภาพ ที่ใช้งานมานะอันนั้นเนี่ยก็พิจารณาเรื่องความเสื่อมของสังขารได้เลยนะเรื่องปวดฟันนี่นะโอ้โห ทรมานมากนะ ไปหาหมอฟันมานะครับไปคุยกับหลายๆท่าน ในโซเชียลก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะนะครับส่งมา อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ามี พี่ที่สนิทกันก็ส่งธรรมะรายวันมานะครับ แต่เนี่ยไปเจอใน Facebook ของคุณอ้วนวรวรรณเนี่ย ซึ่งเขียนไว้น่าสนใจผมคิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องเดียวกันกับที่เราได้คุยกัน ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ จริงๆแล้วไม่ว่าเราจะสวดมนต์นั่งสมาธิ ใดๆอะไรๆก็ตามนะฮะ ถ้าไม่สามารถที่จะเอามาเชื่อมโยงกับ การใช้ชีวิตประจำวันได้เนี่ย ก็อาจจะ ไม่ได้ประโยชน์สมบูรณ์ 100% จริงๆก็ได้ประโยชน์แหละครับไปสวดมนต์นะครับก็ได้สมาธิได้ ความนิ่งความสงบตอนสวดมนต์นะครับนั่งสมาธิก็ได้ตอนนั้น แต่ว่าเวลา ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเราไม่ เอาความรู้สึกในส่วนนั้นเนี่ย มาใช้ด้วยเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราใช้ประโยชน์ในเรื่องที่เรา บำเพ็ญ เพียรใช้ ความตั้งใจในการทำในสิ่งนั้นเนี่ย อาจจะได้ประโยชน์ในสิ่งนั้นน้อยเกินไป ท่าน คุณอ้วนวรวรรณ ต้องขออนุญาตท่านนะครับ ท่านแปลนะแปลธรรมคีตาเนี่ยออกมาให้ได้เห็นภาพนะครับ ยาวนะแต่ว่าอาจจะอ่านบางตอนนะครับมาแชร์มาเผื่อแผ่กันนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ท่านบอกว่าการฝึกขันติธรรม จะมีความดีงามอันใดหากเจ้าไม่สามารถ อดกลั้นต่อการดูถูกเหยียดหยาม นี่คือการเชื่อมมาสู่ชีวิตจริงนะครับ ฝึกอะไรก็ตามถ้า พอเจอคนดูถูกเหยียดหยามอารมณ์ปรี๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่าที่เราฝึกเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไร นะ หรือบอกว่าการให้จะมีประโยชน์อันใด หากเจ้าไม่ถอนรากถอนโคนความเห็นแก่ตัวให้หมดสิ้นไป นะอันนี้ก็ใน การสอนของอาจารย์พระอาจารย์หลายท่านก็บอกนะครับ เราให้เพื่อ ให้ความเห็นแก่ตัวลดลง จริงๆความเห็นแก่ตัวลดลงมันคือการ ลดอัตตาลงไปด้วยนะ ถ้าให้อย่างเดียวแล้วก็ยังเห็นแก่ตัวอยู่อย่างนี้ท่านบอกว่า ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เนี่ยฮะก็เขียนหลายเรื่องนะครับ หลายเรื่อง หลายอย่างนะครับ เยอะแยะเลยนะครับก็ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ 2-3 เรื่องนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ เอาสิ่งที่เรา ปฏิบัติสิ่งที่เราฝึกฝนปฏิบัติเนี่ยมาเชื่อมต่อมาเชื่อมกับชีวิต เกิดอะไร ในชีวิตเนี่ยก็ มีหลักยึดนะครับ สุดท้ายวนไปวนมาผมคิดว่า มันคือเรื่องของการ อยู่กับลมหายใจอะนะ มีสติ <laughs> รู้โอเคเราเป็นปุถุชนนะเราเป็นปุถุชนเราอาจจะ ไม่ทันในเรื่องของกิเลสที่เกิดขึ้นในทุกครั้งหรอกนะครับเพราะว่า โอ้โหยังต้องฝึกอีกเยอะนะครับตัวผมเองก็ตามนะ แม้ว่าจะสนใจในเรื่องนี้นะครับแต่ก็ ไม่ใช่จะ ทำได้ขนาดที่ รู้สึกตัวทันทุกครั้งนะอันนี้ก็ต้องยอมรับกันนะครับ แต่ว่าการ มีบ้านนะบ้านหมายถึงว่าลมหายใจนี่คือบ้านเวลาเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเนี่ยเราก็กลับมารู้ลมหายใจรู้สึกตัวในชีวิตนะรู้สึกตัวรู้สึกความรู้สึก ตามความรู้สึกในชีวิตของเราที่มันเกิดขึ้นณเวลานั้นได้เนี่ย ผมว่าอันนั้นแหละก็คือ ทุกเรื่องที่เป็น ข้อสรุปนะครับเป็นตัว ขมวดการปฏิบัตินะ รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยอารมณ์เป็นแบบไหนนะครับ รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย เราหลงเพลินไปเรื่องอะไรนะ มันก็เป็นเรื่องที่จะทำให้เรากลับมาได้ กลับมารู้สึกตัวได้สุดท้ายไม่ว่าจะ พูดว่าอะไรก็ตามการปฏิบัติเพื่อให้มีสติอยู่เสมอเนี่ย ก็เป็นเรื่อง เบสิกสุดและ สูงสุดเหมือนกัน <laughs> ที่ควรจะต้องทำ ก็แชร์นะครับในเรื่องของประสบการณ์ แล้วก็มาพบกันตามความตั้งใจนะครับ วันพระ วันนี้เป็นวันพระที่ 12 นะครับ แม้ว่าจริงๆดูใน YouTube ก็ไม่ค่อยมีคนมาฟังเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่ผมต้องการหรอก เป็นประเด็นของผมคือการมาบันทึกความคิดตัวเองไว้ในสื่อโซเชียลนี้บ้างนะครับ แล้วก็กลับย้อนดูสอนตัวเองเป็นเรื่องสอนตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับงั้นการที่ฝึกฝนตัวเองนะครับ ไม่ได้ไปชี้นิ้วเพ่งโทษคนอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะทำแบบนั้นนะครับ พยายามจะทำแบบนั้นนะครับก็วันนี้ยาวนิดหนึ่งนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันพระวันนี้นะครับ อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับท่านที่ไปทำบุญที่วัดเช่นเดียวกันในวันพระวันนี้เมื่อเช้านะครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ